กระทรวงการคลังชี้แจงการเยียวยาไม่ตรงจุด ชี้เหตุไม่เยียวยากลุ่มร้านอาหาร เพราะมีมาตรการให้สินเชื่อและพักชำระหนี้อยู่แล้ว อัปเดตข้อมูลวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้จะมาแจ้งข่าวนะครับ จากการชี้แจงของกระทรวงการคลัง ชี้แจงการเยียวยาไม่ตรงจุด ชี้เหตุไม่เยียวยากลุ่มร้านอาหาร เพราะมีมาตรการให้สินเชื่อ และพักชำระหนี้อยู่แล้วครับผม ประกาศจากกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ 9 นะครับ พฤษภาคม 2564 ครับผม โอเคครับผม จากคุณนะครับคุณระยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.นะครับในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังชี้แจงประเด็นข้อวิจารณ์มาตรการเยียวยาของรัฐแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดและข้อเรียกร้องให้ช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับโดยระบุว่าจากกรณีที่มีข้อวิจารณ์มาตรการเยียวยาของรัฐแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดโดยควรนำเม็ดเงินเหล่านี้มาเยียวยาในกลุ่มที่เดือดร้อนจริงๆรวมถึงกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมและข้อเรียกร้องให้มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลต่อร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ทั้ง 3 ระลอกนั้นนะครับผมภายใต้ข้อจำกัดจากสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีในคราวประชุมเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 จึงได้พิจารณาให้ใช้มาตรการเยียวยาที่ดำเนินการอยู่แล้วและยังไม่สิ้นสุดซึ่งได้แก่โครงการเราชนะและโครงการม.33 เรารักกันโดยเพิ่มวงเงินให้อีกสัปดาห์ละ 1,000 บาทเป็นเวลา 2 สัปดาห์เพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพแก่ประชาชนครับซึ่งกำหนดการโอนเงินนั้นในคลิปของผมก็มีรายละเอียดไว้เบื้องต้นนะครับก็ย้อนไปดูกันได้ที่ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผม โดยปัจจุบันนะครับทั้ง2โครงการก็คือเราชนะและก็ม.33 เรารักกันนะครับมีผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติและได้รับรวมกันและประมาณ 41 ล้านคนครับซึ่งสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ครอบคลุมประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วนะครับผมทั้งนี้การเพิ่มวงเงินให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้ง2โครงการเดิมอยู่แล้วจะทำให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปด้วยความรวดเร็วครับกว่าการให้ความช่วยเหลือแบบเฉพาะเจาะจงพื้นที่เนื่องจากสามารถใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลของทั้ง2โครงการในที่ภาครัฐที่มีอยู่ปัจจุบันได้ทันทีครับผม ขณะที่การให้ความช่วยเหลือแบบเฉพาะเจาะจงนั้นนะครับจะต้องทำการสำรวจข้อมูลใหม่มีการเปิดลงทะเบียนใหม่รวมทั้งตรวจสอบและก็คัดกรองผู้ได้รับผลกระทบจึงต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการนานกว่ากระบวนการดังกล่าวครับอาจทำให้การแพร่ระบาดของโควิด -19 ขยายตัวเพิ่มขึ้นได้ครับผม นอกจากนี้การเพิ่มวงเงินช่วยเหลือนะครับเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจฐานรากจากร้านค้าต่างๆซึ่งส่วนใหญ่เป็นธุรกิจรายย่อยครับ รวมถึงผู้ประกอบการร้านอาหารจึงเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยในท้องที่อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับผม ซึ่งระยะที่ 2 นี้นะครับจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ได้รับการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และก็จะดำเนินการในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม 64 นะครับผม และยังมีมาตรการด้านการเงินอยู่ด้วยก็คือ 1. ธนาคารออมสินและธกส.จะให้สินเชื่อแก่ประชาชนรายละ 10,000 บาท โดยหลักเกณฑ์ที่ผ่อนปรนกว่าสินเชื่อปกติ ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนครับ เป็นระยะเวลา 3 ปีด้วยกัน ปลอดชำระทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยใน 6 เดือนแรกครับผม แล้วก็จะมีมาตรการการพักชำระหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจ โดยให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจขยายระยะเวลาพักชำระหนี้ โดยการพักชำระหนี้ เงินต้นนะครับ โดยการพักชำระเงินต้น ขออภัยด้วยครับ ให้แก่ลูกหนี้ตามความสมัครใจของลูกหนี้ ออกไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 เพื่อลดภาระการชำระหนี้เป็นการชั่วคราวให้แก่ลูกหนี้ครับผม อีกทั้งก็ยังมีมาตรการสนับสนุนการให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบธุรกิจ หรือมาตรการสินเชื่อ ฟื้นฟูวงเงิน 250,000 ล้านบาท โดยการช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจให้เข้าถึงสินเชื่อในอัตราที่เหมาะสม โดยผู้ประกอบธุรกิจทั้งที่มีสินเชื่อและไม่มีสินเชื่อกับสถาบันการเงิน อัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ 2 ต่อปีในช่วง 2 ปีแรก เฉลี่ยไม่เกิน 5% ต่อปี ตลอดระยะเวลาของมาตรการครับ โดยรัฐบาลรับภาระดอกเบี้ยแทน ผู้ประกอบธุรกิจเป็นระยะเวลา 6 เดือน และมีการประกันสินเชื่อเพื่อลดความเสี่ยงด้านเครดิตของผู้ประกอบธุรกิจครับ อีกทั้งมาตรการอีกอันนึงก็คือมาตรการสนับสนุนการรับโอน ทรัพย์สินนะครับหลักประกันเพื่อชำระหนี้หรือมาตรการพักชำระ หรือมาตรการพักทรัพย์พักหนี้ครับวงเงิน 100,000 ล้านบาท โดยการช่วยเหลือให้ผู้ประกอบธุรกิจไม่ต้องรับภาระต้นทุนทางการเงินเป็นการชั่วคราว และมีโอกาสกลับมาดำเนินธุรกิจโดยใช้ทรัพย์สินหลักประกันเดิมได้นะครับ หลังสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เริ่มคลี่คลายลง โดยผู้ประกอบธุรกิจสามารถยื่นขอโอนทรัพย์สินหลักประกัน เพื่อชำระหนี้ โดยมีสิทธินะครับเช่าสินทรัพย์เพื่อประกอบธุรกิจต่อไป และมีสิทธิ์นะครับซื้อทรัพย์สินนั้นคืนได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน 5 ปีครับ นับแต่วันโอนหรือระยะเวลาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไว้ครับผม แล้วก็ในส่วนของมาตรการด้านภาษีนะครับ รัฐบาลก็ได้ออกมาตรการเลื่อนเวลาการชำระภาษีเงินได้นิติบุคคลไปนะครับ ภายในนะครับยื่นภายใน 30 มิถุนายน 64 ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ และผู้ทำบัญชีที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ ที่มีความรุนแรงและก็ครอบคลุมทั่วประเทศ และสนับสนุนการทำธุรกรรมภาษีทางอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงช่วยลดความแออัดและก็ความเสี่ยงจากโควิด -19 อีกทั้งช่วยเพิ่มสภาพคล่องในมือ ผู้ประกอบการให้มากขึ้น และก็นานขึ้นด้วยนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับการชี้แจงของกระทรวงการคลัง ที่ชี้แจงว่าการเยียวยาไม่ตรงจุด ชี้เหตุไม่เยียวยาของกลุ่มร้านอาหาร เพราะมีมาตรการให้สินเชื่อ และพักชำระหนี้อยู่แล้วนะครับ อัปเดตข่าวนะครับวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 หากผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ